ตอนที่28สุราดีไม่กลัวตรอกลึก ชื่อเดียวกับตอน หลังจากจักรพรรดิองค์ใหม่ขึ้นครองราชย์ฝนฤดูใบไม้ร่วงในฉีตูก็ตกไม่หยุด กระเบื้องหลังคาเก่ากระดำกระด่าง โคมไฟสีขาวแขวนสูง ยามยืนอยู่บนกำแพงวังหลวงทอดสายตามองไปทั่วทุกหนแห่งล้วนปกคลุมด้วยความหนาวเหน็บเย็นเยียบ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างการล่าสัตว์ฤดูใบไม้ร่วงทำให้องครักษ์เสื้อแพรทั้งหมดถูกยึดป้ายห้อยเอว องครักษ์เสื้อแพรลำดับรองขั้นห้าขึ้นไปอย่างจี้เหลอและเชียวเทียนหยาถูกส่งตัวเข้าคุกรอรับการพิจารณาจากสามตุลาการพร้อมกับหวาสื่อเซียนและพันหรูกุ้ย เซี่ยซิวจัวถูกโยกย้ายจากตำแหน่งผู้ตรวจการพระคลังขึ้นไปเป็นผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลยุติธรรม ตำแหน่งนี้ดูแล้วอำนาจหน้าที่ไม่ยิ่งใหญ่เหมือนผู้ตรวจสอบพระคลังแต่กลับได้เข้าไปอยู่ในใจกลางอำนาจของสามตุลาการแห่งอาณาจักรต้าโจวอย่างแท้จริงพูดอีกอย่างก็คือ เขาไม่เพียงมีอำนาจในการตรวจสอบคดีต่างๆที่มีความขัดแย้งยังมีอำนาจในการเข้าร่วมพิจารณาคำตัดสินที่กรมอาญาและสำนักตรวจการเสนอขึ้นมาด้วย เซีย เสวียซิวจั่วหรือ หวาไทเฮาเอนกายพิงตั่งเตี้ยเคาะหมากที่ทำจากหยกดำสนิทเป็นประกายก่อนเกิดเรื่องที่ลานล่าสัตว์หนานหลินมิเคยได้ยินชื่อคนผู้นี้มาก่อนเขาเป็นใครในสกุลเซี่ย หลิวเซียงกูกูกระพือลมใส่เตากำยานเบาๆก่อนตอบว่าทูลไทเฮาเขาเป็นบุตรสายรองลำดับสามของสกุลเซี่ยพะเหคะเดิมทีไม่เคยได้ยินชื่อคนผู้นี้แต่บ่าวตั้งใจไปสืบมาโดยเฉพาะ กูกูเป็นคำใช้เรียกหญิงสูงวัยกว่าในเชิงเคารพ สกุลเซี่ยวไร้ทายาทหวาไทเฮาพูดหลายปีมานี้ผู้มีชื่อเสียงก็คือเหยาเหวินอี้จิ้งจอกเฒ่าไหเหลียงอี้ข้าคิดว่าเขาถ่ายทอดวิชาความรู้ทั้งหมดที่มีให้เหยาเหวินอี้ช้าเร็วย่อมต้องผลักดันเหยาเหวินอี้เข้าสู่สภาขุนนางคิดไม่ถึงว่าเขาจะแอบให้เซี่ยซิวจัวที่ไม่โดดเด่นผู้นี้อย่างเงียบๆ หลิวเซียงกูกูพูดว่าเซี่ยซิวจัวเริ่มจากร่วมมือกับผู้ว่าการมณฑล เจียซีรวบรวมหลักฐาน จากนั้นร่วมมือกับไห่เกอเหลาให้เขาเป็นผู้ประสาน ตอนดำรงตำแหน่งผู้ตรวจสอบพระคลังเคยไปมาหาสู่หกกรม บัดนี้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลยุติธรรม กำลังพิจารณาคดีของเกอเหลาของพวกเราน่ากลัวว่าคงตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะสืบคดีจนกระจ่างแจ้งไม่ยอมเลิกราง่ายๆเพคะ ตอนนี้ข้าไม่อาจออกไปได้หวาไทเฮาเนตรดวงเนตรฉายแววครุ่นคิดเซี่ยซิวจัวจะสืบก็ปล่อยเขาไปสืบสกุลหวานเดินทางถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วบอกพี่ใหญ่ว่าพึงมีความเด็ดเดี่ยวเยี่ยงผู้กล้าตัดข้อมือสกุลหวาจึงจะผงาดขึ้นได้อีกครั้งหลิวเซียงกูกูรับคำถอยออกไปอย่างเงียบเชียบ <coughs> พี่ใหญ่ ผู้กล้าตัดข้อมือ มาจากสำนวนแมลงพิษมุด อกต่างรีบถอดเสื้อไล่งูพิษฉกมือผู้กล้าตัดข้อมือหมายถึงบุรุษที่มีความเด็ดเดี่ยวถึงคราวคับขันย่อมกล้าเสียสละส่วนน้อยรักษาส่วนมากโดยไม่ลังเลเซินเจ๋อชวนสะบัดน้ำฝนบนร่มนั่งอยู่บนระเบียงทางเดินชำรุดทรุดโทรมในลานเปลี่ยวร้างครึ่งชั่วยามก่อนหน้านี้เงาร่างใหญ่เทอะทะเหมือนกุนข่าวของสีหงเซียนก้าวเข้ามาในประตูโค้งกลางร่มเดินตรงเข้ามาตอนนี้หูตากระจายอยู่เต็มไปหมดข้าเกือบปลีกตัวออกมามิได้สีหงเชียนรวบเสื้อและนิ้วหน้าถามเรียกข้ามาเวลานี้มีเรื่องสำคัญอันใดหรือ ฉีกู้อานถูกส่งตัวเข้าคุกของกรมอาญาเสินเจ๋อชวนพูดความปรารถนาตลอดหลายปีของเจ้าอยู่ตรงหน้าแล้ว หากไม่ฉวยโอกาสนี้รุกไล่จะรอให้เขาเป็นสุนัขร้อนใจกระโดดกำแพงหรือโทษตายเขาถูกกำหนดแน่นอนแล้วสีหงเฉียนพูดข้าลงมือในตอนนี้ย่อมเป็นการวาดงูเติมขา วาดงูเติมขาหมายถึงทำมากเกินไปจนไม่เกิดผลดีมีแต่ผลเสีย โลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่แน่นอนใบหน้าขาวกระจ่างของเสินเจ๋อชวนปราศจากรอยยิ้มยิ่งเป็นช่วงเวลาสำคัญยิ่งไม่อาจประมาทได้ตกอยู่ในอันตรายไม่ตายย่อมต้องมีทางรอด สีหงเชียนมองใบหน้าด้านข้างของเขาเอ่ยว่าคดีสกุลหวามอบหมายให้สามตุลาการตัดสินดวงตาตั้งหลายคู่จับจ้องมองอยู่เจ้าคิดจะลงมืออย่างไรข้าไม่ลงมือเสินเจ๋อชวนหันไปมองเขาเขาเป็นสุนัขตัวหนึ่งของสกุลหวาช่วงดำรงตำแหน่งกระทำความผิดมากมายขอเพียงมอบเอกสารเหล่านั้นให้ศาลยุติธรรมสักแผ่นสองแผ่นเขาย่อมต้องตายโดยไม่ต้องสงสัย <coughs> พกพาอาวุธยามอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ไล่ล่ารัชทายาทสองเรื่องนี้ยังไม่เพียงพอเขาต้องตายอีกหรือ เขาเป็นผู้บังคับการสูงสุดของ8กองกำลังเดิมมีสิทธิ์พกอาวุธต่อหน้าพระพักตร์อยู่แล้วการไล่ล่ารัชทายาทไม่เกี่ยวอันใดกับเขาเขาสามารถยืนกรานได้ว่าเพราะเห็นสถานการณ์ผิดปกติจึงกลับเมืองหลวง เพื่อนำกำลังมาเสริมมาช่วยเหลือบัดนี้จักรพรรดิองค์ใหม่ทรงหวาดระแวงทหารรักษาพระองค์แม้จะกับกุมสกุลหวาแล้ว แต่กำลังต้องการความช่วยเหลือจากแปดสกุลใหญ่ฝ่าบาททรงลังเลตัดสินพระทัยไม่ได้เช่นนี้ ยิ่งยื้อเวลานานไปฉีกู้อันก็ยิ่งยากที่จะตายเสินเจอชนหัวเราะเสียงเย็นตราบใดฉีกู้อันยังไม่ตายเจ้าก็ยังคงคุณชายรองสกุลฉีไม่มีวันโดดเด่นขึ้นมาได้ สีหงเฉียนเงียบไปคนหนึ่งเจ้าคิดจะทำอย่างไร คุณเดียวกันล่ะ สีกู้อานดำรงตำแหน่งใน8กองกำลังตั้งแต่รัชกเสียนเต๋อที่4จบจนปัจจุบันเวลา4ปีแล้วงบทหารของ8กองกำลังทั้งหมดก็คือ9ล้านตำลึงแต่รายจ่ายที่สามารถตรวจสอบในบัญชีได้มีเพียง7ล้านตำลึงเงินที่เหลืออีก2ล้านตำลึงหายไปไหนพวกมันล้วนผ่านมือสีกู้อันก่อนจะหายสาบสูญไปเสินเจ๋อชวนพูดการตรวจสอบบัญชีเดิมเป็นหน้าที่ของเซี่ยซิวจัวข้าคิดว่าหากเขาตรวจดูบัญชียังสามารถเปิดโปงรายจ่ายสูญเปล่าได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำเงินจำนวนมหาศาลเช่นนี้พันหรูกุ้ยกับหวาสือเซียนล้วนหยิบฉวยได้ เหตุผลเพียงเพราะความโลภเท่านั้นทว่าสีกู้อันกลับทำเช่นนั้นไม่ได้เพราะเขามิอาจโลภในมือเขาเป็น8กองกำลังที่ทำหน้าที่สำคัญอย่างการตรวจตราอารักขาฉีตูหากเขาไม่สามารถอธิบายได้ว่าเงินก้อนนี้หายไปไหนคนอื่นย่อมได้แต่สงสัยว่าเขาใช้8กองกำลังบังหน้ายกย้ายเงินไปติดสินบนทหารเลี้ยงกองทัพส่วนตัว สีหงเฉียนพรานขนลุกทั้งที่อากาศไม่หนาวเขาพูดเลี้ยงกองทัพส่วนตัวหรือ เขาอยู่ข้างบัลลังก์ของโอรสสวรรค์แต่กลับเลี้ยงกองทัพส่วนตัวจุดประสงค์คืออะไรเซินเจ๋อชวนพูดต่อ ไม่ได้สีหงเฉียนปฏิเสธทันทียกมือขึ้นซับเหงื่อเจ้าคิดว่าข้าบ้าไปแล้วหรือไรการเข้าด้วยฝ่ายสกุลหวาทำให้เขาตายแค่คนเดียวแต่หากวางแผนก่อกบฏย่อมต้องตายทั้งตระกูลความผิดนี้มีโทษประหารถึง9ชั่วโคตรเซินเจ๋อชวนหัวเราะกดเสียงเบาลง โอรสสวรรค์หนึ่งสมัยใช้คุณนางหนึ่งชุดบัดนี้จักรพรรดิองค์ใหม่พึ่งพ่องของราชเป็นโอกาสอันดีของเจ้าสีกู้อันกำลังมอบชีวิตตัวเองเป็นของขวัญแสดงความยินดีในการเลื่อนตำแหน่งของเจ้าต่างหากเจ้าต้องการให้ข้าสีหงเชียนจ้องเสินเจ๋อชวนครู่หนึ่งก่อนหัวเราะออกมากระหันเจ้าโหดเหี้ยมยิ่งนักนี้ร้ายอย่างไรถ้าเฮาก็เคยช่วยเจ้าไปถึง2ครั้งเจ้าจะไม่รำลึกถึงบุญคุณแม้แต่น้อยจริงๆหรือบุญคุณหรือเสินเจ๋อชวนหยิบร่มขึ้นมา ฆ่าคนทั้งหมดแล้วค่อยตอบแทนก็ยังไม่สายอีกอย่าง การแข่งแย่งชิงดีในวันนี้ทั้งหมดล้วนเป็นการต่อสู้เดิมพันระหว่างสกุลเซียวกับสกุลหวาเกี่ยวอันใดกับข้าด้วย พอพูดจบเขาก็กางร่มผงกศีรษะให้สีหงเฉียนนิดนิดก้าวเข้าไปในสายฝนท่ามกลางราตรีสีหงเฉียนนั่งอยู่บนระเบียงทางเดินตามลำพังรอจนเขาหายลับไปแล้วจึงลูบหลังตัวเองพบว่ามีเหงื่อเย็นเต็มไปหมด โกรธเหมือนกัน หลายวันต่อมาศาลยุติธรรมพิจารณาคดีเกิดขึ้นระหว่างการล่าสัตว์ฤดูใบไม้ร่วงอีกครั้ง ผู้พิพากษาศาลยุติธรรม เจียงเซี่ยเป็นผู้พิพากษาหลัก ไหเหลียงอีเป็นผู้ตรวจสอบ เซี่ยซิวจั๋วเป็นผู้ พิพากษาร่วมนี่เป็นคดีใหญ่ ต้องให้สำนักตรวจสอบเป็นผู้ตรวจสอบความเรียบร้อยจากนั้นยื่นความผิดฐานสมคบคิดคนชั่วทุจริตยักยอกภาษี และเป็นภัยต่อแผ่นดินไปยังศาลยุติธรรม ในบรรดาความผิดทั้งหมดความผิดฐานสมคบคิดคนชั่วทำเอาหกกรมหวาดระแวงไปตามๆกัน ขุนนางที่เคยไปเยือนจวนสกุลหวาหรือได้รับการสนับสนุนจากหวาสื่อเซียนและพันหรูกุ้ยต่างรู้สึกไม่ปลอดภัย หลายวันนี้มีคนยื่นหนังสือร้องเรียนหวาสื่อเซียนกับพันหรูกุ้ยมากมายนับไม่ถ้วนแต่คนต่างแสดงความจงรักภักดี เปิดเผยความจริงอย่างเต็มที่กลัวแต่ตัวเองจะพลอยเดือดร้อนไปด้วยเท่านั้น หลี่เจี้ยนเหิงเห็นหนังสือกราบทูลแล้วปวดหัวเดิมนิสัยเขาอยู่นิ่งไม่ได้อยู่แล้วเพียงแต่ตอนนี้บ้านเมืองในช่วงไว้ทุกข์เขาจึงไม่กล้าเล่นสนุกส่งเดชเพราะเหตุการณ์คืนนั้นตอนไหเหลียงอีเผชิญหน้ากับหวาสื่อเซียนแล้วใจรู้สึกหวาดกลัว ไหเหลียงอีมาก ไหเหลียงอีเป็นคนคร่ำเคอะถึงเพียงนั้นหนวดเคราตัดเล็มอย่างเป็นระเบียบมักทิ้งตัวอยู่ตรงกระจุกกระดุมเม็ดที่สองของอกเสื้อเสมอ เกี้ยวที่ครอบอยู่บนศีรษะตรงเพียงเส้นผมหวีจนเรียบกริบแล้วดูซานฟู่เทียนอยู่บ้าน ซานฟู่เทียนรู้ชื่อย่อยของจีนฤดูกาลย่อยของจีนช่วงเวลาร้อนอบอ้าวที่สุด ฤดูร้อนอบอ้าวอยู่บ้านไม่ปลดกระดุมฤดูหนาวยามประชุมขุนนางไม่ซ่อนมือในแขนเสื้อ ยามยืนประหนึ่งต้นสนบนยอดเขายามเดินเปรียบเสมือนสายลมหุบเขาเงียบงัน เวลาจัดการงานใดล้วนไม่ชักช้าสามารถรับฟังการสืบสวนคดี3 วัน 3 คืนได้โดยเปิดเผยสีหน้าอ่อนล้าแม้แต่น้อย หลี่เจิ้นเหิงทำตัวเสเพลจนชินเห็นนางเก่าแก่แบบนี้แล้วรู้สึกแข้งขาอ่อน ด้วยคดีสกุลหวาทำให้ไท่ไห่เหลียงอี้ต้องคอยรายงานความคืบหน้าให้เขาฟังอยู่เสมอ หลี่เจิ้นเหิงรู้สึกว่าบัลลังก์มังกรในหมักหลีหมิงหมิงหลีแข็งเกินไปนั่งนานและปวดก้นจึงสั่งคนนำเบาะรองมาวางซ้อนกันหลายๆชั้นทว่าไหเหลียงอี้เห็นแล้วกลับตักเตือนบอกให้เขามีความอดทน ความรู้สึกดีที่กุมอำนาจเหมือนจะคงอยู่เพียงครู่เดียวหลังจากนั้นเป็นภาระอันหนักอึ้งการประชุมขุนนางตอนเช้าที่ไม่มีวันหยุดทำให้หลี่เจิ้นเหิงยากจะทนต่อไปได้เขานั่งอยู่บนบัลลังก์ก็จริงแต่บางครั้งกลับฟังไม่รู้เรื่องเลยว่าคนที่อยู่เบื้องล่างกำลังโต้แย้งเรื่องใดกันไม่มีเงินหรือเก็บภาษีสิข้าขุนนางทุจริตกลุ่มหนึ่งก็เอาเงินคืนมาได้แล้วไม่ใช่หรือมีอะไรน่าถกเถียงกันเล่าหลี่เจิ้นเหิงไม่กล้าเปิดเผยความในใจเขากลัวไห่เหลียงอี้ ไห่เลียงอียิ่งหวาดกลัวขุนศึกฝ่ายบุญและฝ่ายบูเหล่านี้เขาไม่รู้ว่าพวกเขาถกเถียงอะไรกันอยู่และไม่รู้ว่าเหตุใดจึงไม่อาจประหารพรรคพวกสกุลหวาได้ทันทียิ่งไม่รู้ว่าไทเฮาที่นำขนมมาให้เขาทุกวันคิดอะไรกันอยู่แน่เขาขดตัวบนแท่นมังกรรู้สึกเหมือนตัวเองแค่ฝันไป องเตเนาะ ฝ่าบาทประชวรหรือเซียวซือเย่ถูกเรียกตัวเข้าวังเจอหมอหลวงจากสำนักแพทย์หลวงนอกตำหนักหมิงหลีหมอหลวงตอบวิตกกังวลเกินไปถ้ายังถูกไอเย็นในศาสตร์ฤดูข้าวประเดี๋ยวผู้บังคับการเข้าไปแล้วต้องตักเตือนฝ่าบาทหน่อย เซียวซือเย่ปลดดาบหลังลี่ออกและก้าวเข้าไปในตำหนักหมิงหลี หลี่เจิ้นเหิงเพิ่งกินยาเข้าไปยังไม่นั่งเหม่ออยู่บนตั่งยินเสียงเซียวเย่รีบสวมรองเท้าเรียกบอกให้คนเข้ามาทันทีเซ่ออันหลี่เจิ้นเหิงพูดเจ้ามาพอดีประเดี๋ยวห้องเครื่องหวานจะยกขนมรังไหมตาพยักมาจะลองชิมดูเป็นขนมพวกเราเคยกินในงานเลี้ยงขุนนางเมื่อหลายปีก่อนเซียวเย่โขกศีรษะเอ่ยว่าขอพระทัยฝ่าบาท ขนมรังไหมตาพยัก ชื่อขนมหวานทำจากน้ำตาลแล้วใครจะรู้ไหมเนี่ย หลี่เจิ้นเหิงใช้เสื้อคลุมกายนั่งนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนพูดเซ่ออันนั่งลงเถิดเซียวจีเย่นนั่งลงข้ารับใช้ที่คอยปฏิบัติซ้ายขวาออกไปหมดแล้วหลี่เจิ้นเหิงพลันลุกขึ้น เดินบนอยู่กับที่อย่างร้อนรนเซ่ออันไฉนจึงยังไม่ประหารหวาสือเซียนเสียทีศาลยุติธรรมบอกว่าต้องพิจารณาซ้ำอีกครั้งเรื่องนี้มีอะไรน่าพิจารณาอีกหรือฮะเซียวเย่ตอบศาลยุติธรรมต้องพิจารณาคดี3รอบนี่เป็นกฎระเบียบเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการตัดสินคดีอย่างไม่เป็นธรรม หลักฐานเอาผิดหวาสื่อเซียนชัดเจนก่อนปีใหม่จะประหารเขาได้อย่างแน่นอนพะยะค่ะค่ำคืนยาวนานความฝันมากหลายหลี่เจิ้นเหินพูดอย่างประมาไทเฮาไม่มีท่าทางลนลานเลยเจ้ารู้หรือเปล่านางสั่งให้คนเอาขนมมาให้ข้าทุกวันนางคิดจะทำสิ่งใดคิดจะวางยาข้ากระนั้นเหรอ ค่ำคืนยาวนานความฝันมากหลาย เวลาเนิ่นนานเท่าใดโอกาสที่เรื่องราวจะพลิกผันยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น ตอนนี้สกุลหวาเป็นที่ประณามของทุกคนไทเฮาย่อมต้องแสดงความรักความเมตตาของผู้เป็นมารดาออกมาเซียวซิเย่เห็นเขามีสีหน้ากระวนกระวายตาขอบตาเขียวคล้ำจึงถามว่าตอนกลางคืนฝ่าบาทบรรทมได้ไม่ดีหรือข้าจะหลับลงได้อย่างไรหลี่เจี้ยนเหิงตอบพวกเขายังไม่ตายข้าจะหลับลงได้อย่างไรเชื่ออันเจ้าพูดกับไห่เลี้ยงอีให้ข้าทีบอกเขาว่าไม่ต้องพิจารณาคดีซ้ำแล้วรีบตัดสินและลงโทษพวกเขาซะ ทำแบบนั้นได้ที่ไหนล่ะ เซียวซือเย่เป็นผู้บังคับการทหารรักษาพระองค์ไม่เกี่ยวข้องกับสามตุลาการเขาจะก้าวก่ายการพิจารณาคดีของสามตุลาการได้อย่างไร อีกอย่างหลังเหตุการณ์วุ่นวายในการ ล่าสัตว์ฤดูใบไม้ร่วง คนต่อไปที่จะถูกเพ่งเล็งคือเขาเซียวซือเย่ขุนนางฝ่ายบุญที่มีไหเหลียงอีเป็นหัวหน้าไม่ยอมปล่อยเซียวซือเย่ไปแน่ 2-3 วันนี้เซียวฟางชี่ก็ได้ข่าวมาบ้างแล้วไม่มีใครอยากเดิมพันกับเรื่องนี้หากเซียวซียังอยู่ในฉีตูหลีเป่ยย่อมกระตือรือร้นในทุกเรื่อง วิกฤตของจงปัวเป็นแผลใจอย่างหนึ่งเซียวจี้หมิงสามารถช่วยเหลือฉีตูหนึ่งหนสามารถช่วยเหลือฉีตูสองหนแต่เขายอมช่วยเหลือฉีตูหลายๆหนอย่างเต็มที่งั้นหรือต่อให้เขาบอกว่าทำได้แต่ใครเล่าจะเชื่อ ดังนั้นไม่มีทางที่เซียวซือเย่จะขัดแย้งกับขุนนางฝ่ายบุญในเวลานี้ หลี่เจิ้นเหิงเองก็รู้ว่ามิอาจทำเช่นนี้ได้ดังนั้นจึงห่อเหี่ยวใจยิ่งกว่าเดิมตอนขนมรังไหมตาพยัคฆ์ถูกยกเข้ามาเขาชิมส่งๆไม่กี่คำแต่ไม่รับรู้รสชาติอะไรพอเซียวซือเย่จากไปเขาเอนกายกลับลงบนตั่งอีกครั้งรู้สึกว่าการเป็นจักรพรรดิแบบนี้ช่างไร้ความหมาย ซวงลู่ที่คอยปฏิบัติเขาตลอดเวลาเห็นนั้นคุกเข่าลงข้างตั่งเอ่ยเสียงเบาฝ่าบาทให้ข้าน้อยออกไปเดินเล่นเป็นเพื่อนดีหรือไม่พะยะค่ะหลี่เจิ้นเหิงตอบว่าไม่เอาข้าเหนื่อย ซวงลู่กรอกตาและพูดต่อฉะนั้นเชิญแม่นางหมู่รูปมาบรรเลงผีผาให้ฟังดีหรือไม่พะยะค่ะ หลี่เจิ้นเหิงพลิกตัวเหลือบมองไปข้างนอกแวบหนึ่งเห็นว่าไม่มีคนจึงพูดไม่ได้กลับเมืองบ้านเมืองช่วงไว้ทุกข์อีกอย่างนางยังอยู่ในจวนพันหรูกุ้ยพานางเข้าวังตอนนี้จะไม่ถูกด่าหรือ สวงลู่หัวเราะออกมาฝ่าบาทท่านไปถึงจักรพรรดิวังหลวงแห่งนี้ท่านเป็นใหญ่ที่สุดพวกเราขันทีทำอะไรเหล่าขุนนางเหล่านั้นจะรู้ได้อย่างไรถ้าพวกเราแอบทำอย่างลับๆหลี่เจี้ยนเหิงพลันกระปี้กระเป๋าไม่สนใจขนมแล้วไม่ให้ไห่เกอเหลารู้จะไม่ใครรู้ทั้งนั้นพะยะค่ะสวงลู่คานเข่าเข้าไปฝ่าบาทเป็นเจ้านายของพวกเราส่วนเขาไม่ใช่สักหน่อยพวกข้าน้อยทำงานรับใช้ฝ่าบาทถ้าพระฝ่าบาทไม่ประสงค์ให้ใครรู้คนนั้นย่อมไม่ทางรู้แน่นอนดีดีดีหลี่เจิ้นเหิงปรบมือดีดีหาโอกาสไปซะรีบไปยิ่งเร็วยิ่งดีให้หมู่รู่เข้าวังพันรูกุ้ยจะตายอยู่แล้วอยู่นั่นต่อไปมีแต่ไออัปมงคล ตอนเซียวชูเย่ออกจากวังฝนตกลงมาอีกครั้งเขารู้สึกหงุดหงิดอย่างไร้สาเหตุความฮึกเหิมก่อนการล่าสัตว์ฤดูใบไม้ร่วงเหมือนจะสลายหายไปในค่ำคืนเดียวยามนี้แม้แต่ดาบเขายังไม่อยากชักออกจากฝักด้วยซ้ำ เฉินหยางกับเจ้าหุยมารับเขาเซียวซือเย่ขึ้นรถม้ารถแล่นไปได้ครึ่งทางเซียวเย่พลันเลิกม่าน ท่านบอกพ่อกับพี่ใหญ่ด้วยคืนนี้ข้าไม่กลับไปพอจบไม่ร้อยทั้งสองขานรับกระโดดลงจากรถม้ามุ่งหน้ายังถนนตรงหลงตัวเปล่าไปดื่มสุราอีกแล้วกระมังเจ้าหุยลงจากรถม้าพูดกับเฉินหยางเจ้าไปเรียนท่านองครักษ์ทายาทข้าจะตามคุณชายไปเองบ้านเมืองอยู่ในช่วงไว้ทุกข์หากดื่มมากจะก่อเรื่องวุ่นวายจะไม่ดีเฉินหยางพูดป่านนี้เจ้าคงหาคนไม่เจอแล้วละในเมื่อผู้บังคับการ ไม่อยากให้ใครตามไปก็ปล่อยเขาไปเถอะ <coughs> เจ้าหุยเป็นรองขุนพลที่เซียวจี้หมิงฝึกมาส่วนเฉินหยางเป็นรองขุนพลเซียวซีเย่ฝึกมาแม้ทั้งสองล้วนเป็นคนสกุลเซียวแต่ถึงอย่างไรความคิดก็แตกต่างกันเจ้าหุยจะเหมือนพี่ชายมากกว่าเขาหันไปมองกลางสายฝนไม่เห็นเงาร่างเซียวซีเย่แล้วจริงๆ กองกำลังองครักษ์เสื้อแพรถูกยึดป้ายห้อยเอวผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาจึงต้องเข้าทะเบียนทหารรักษาพระองค์ชั่วคราวทำหน้าที่เป็นกองตรวจตรา ตอนนี้คืนนี้เสินเจียวชวนเพิ่งเข้าเวรเสร็จตอนกลับบ้านเดินผ่านตรอกด้านหลังหอเซียงอินบนถนนตงหลง เจอกันนี่เนื่องจากฝนตกปรอยๆดังนั้นเขาจึงไม่ได้กางร่มเขาเดินไปตามทางทันนั้นยินเสียงอาเจียนระลอกหนึ่งดังอยู่ข้างหน้าตามด้วยเสียงย่ำรองเท้าเกียะสตรีไม่ได้สวมถุงเท้าคนหนึ่งย่ำเกียะวิ่งตามมาแต่กลับถูกคนผลักออกเซียวเจียนั่งยองๆใช้มือยันกำแพงชี้ประตูหลังเป็นการบอกให้สตรีผู้นั้นถอยออกไปสตรีในหอเซียงอินล้วนคุ้นเคยกับเขารู้ว่าเวลาเขาเมาไม่ชอบให้ใครแตะต้องตัวจึงพับผ้าวางไว้ข้างเอ่ยเสียงนุ่มนวลคุณชายรองไว้ท่านรู้สึกสบายตัวแล้วค่อยกลับเข้าไปข้าเตรียมน้ำแกงร้อนๆไว้ให้นะเจ้าค่ะ เซียวชิเย่ไม่ตอบรอจนรองเท้าเกียะย่ำห่างออกไปแล้วเขาจึงย่อตัวลงกระเพาะบิดมวนจนรู้สึกทรมาน เกิดเป็นคนสมควรเมามายแบบนี้แหละเขามีทางออกทางนี้เพียงทางเดียวจู่ๆพลังรู้สึกหนักเล็กน้อยเซียวเซียหันกลับไปทันทีประกายเย็นเยียบในดวงตาทำเอาคนตกใจคนอีกฝ่ายและขบคิดผู้หนึ่งเอ่ยถามเจ้าถีบข้าทำไม เฉินเจียวชวนตอบตาไม่กะพริบข้าไม่ได้ถีบเซียวจะยื่นมือไปข้างหลังลูบดูก็ดึงเสื้อออกมาแล้วพูด ยืนกรานนี่คือหลักฐานเฉินเจียวชวนเพ่งและตอบดื่มสุราจนโง่งมไปแล้วเหรอเซียวเออ เซียวซีเย่ถามข้าดูเหมือนคนโง่งมหรือไรไม่รอให้เสินเจ๋อชวนตอบเขากลับฝ่ายตอบเองข้าหาใช่คนโง่งมไม่เสินเจ๋อชวนได้กินสุราคละคลุ้งจากตัวเขาอย่าขวางทางข้าข้าจะกลับบ้าน <coughs> เซียวซีเย่หันกลับไปนิ่งงันครู่หนึ่งพูดกับกำแพงอย่าขวางทางข้าข้าก็จะกลับบ้านเหมือนกันเสินเจ๋อชวนกำลังจะหัวเราะกับยินเขาพูดต่อหากข้าไม่ได้กลับบ้านเจ้าก็อย่าหวังว่าจะได้กลับบ้านเลย เสินเจ๋อชวนตอบว่าอ้อจบตอนที่28